สวัสดีฮะนักเรียนครับผม ก็มาพบกันอีกนะครับในรายวิชาสุขศึกษาและศึกษาป .สี่ นะฮะ ในชั่วโมงที่สองนะครับวันนี้ก็คือสิ่งแวดล้อมและก็สุขภาพนะครับผม นะครับวันนี้เราก็จะมารู้ของผลกระทบของปัญหาและก็สิ่งแวดล้อมนะครับว่าจะมีผลกระทบอะไรบ้างที่เกี่ยวข้องกับเรานะครับ
This is the night I've been waiting for.
เพื่อไม่เสียเวลาไปดูกันเลยฮะนักเรียนครับ
Flame of love, you're my sunshine, love, baby. That's what I you, girl.
ช่วงนี้นะครับผลกระทบของสิ่งแวดล้อมสู้โควิดไม่ได้นะฮะนักเรียน
Come to make it love, don't hold back my feeling. I wanna be with you, baby, let my dream come true.
ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับนักเรียนครับ
ได้เวลาสนุกแล้ว ยูนี่ทวิสตี้โอเชียน
โควิดน่ากลัวครับนักเรียนครับ แต่ถ้าไม่อยากกลัวก็มาดูคลิปครูบอยฮะ นะครับเรามาเข้าเนื้อหากันเลยนะฮะนักเรียน เลยครับนักเรียนที่ยังไม่ได้ดูหรือไม่ได้เข้ามาดูณตอนนี้ก็นอนสักตื่นสองตื่นก่อนแล้วค่อยดูก็ได้นะฮะนักเรียนฮะ <laughs> เรียนครูบอยไม่ซีเรียสนะครับเน้นความรู้ควบคู่ไปกับความมันฮะนักเรียน เพราะความมันมันจะผ่อนคลายความเครียดของนักเรียนได้ฮะ เอาเลยฮะผลกระทบของสิ่งแวดล้อมนะครับก็ผลกระทบของสิ่งแวดล้อมที่เราพบเจอกันบ่อยๆก็เอาอาทิเช่นน้ำเสียนะฮะ อากาศเป็นพิษขยะล้นเมืองนะครับ ปัญหาเหล่านี้นะครับล้วนส่งผลเสียต่อชีวิตของเรานะครับแล้วก็การดำรงชีวิตของมนุษย์ทุกๆคนนะครับ อันนี้ก็คือ ปัญหาที่เกิดกับสิ่งแวดล้อมปัญหาเหล่านี้เกิดจากใครคะนักเรียนก็เกิดจากเรานะครับน้ำเสียก็เกิดจากการปล่อยน้ำจากโรงงานลงในแม่น้ำ อากาศเป็นพิษก็การเผาขยะการใช้รถยนต์ที่เกิดควันมลพิษนะครับขยะล้นเมืองก็เกิดจากการที่เราไม่รู้จักในการคัดแยกขยะก่อนนำไปทิ้งฮะนักเรียนฮะ แล้วก็ต่อมาฮะสิ่งแวดล้อมนะครับปัญหาสิ่งแวดล้อมกำลังจะส่งผลต่อ ปัญหาด้านเหล่านี้นะครับก็หนึ่งด้านเศรษฐกิจนะครับก็ทำให้ประเทศเรานะครับสิ้นเปลืองงบประมาณในการแก้ปัญหาสิ่งแวดล้อมนะครับสองปัญหาที่สองคือด้านสังคมนะครับและก็การเมืองก็ทำให้สังคมไม่น่าอยู่นะครับต้องเร่งแก้ไข ปัญหาเหล่านี้แล้วก็ปัญหาที่ตามมาก็คือสุขภาพและชีวิตของ บุคคลที่ดำรงอยู่ ในดำรงชีวิตอยู่ในปัจจุบันก็เกิดการเจ็บป่วยไม่สบายนะครับอันนี้ก็คือปัญหาที่เกิดขึ้นจาก สิ่งแวดล้อมที่มนุษย์เราสร้างขึ้นฮะนักเรียนฮะ
Ini anak yang
ครับเราก็มาดูปัญหาสิ่งแวดล้อมที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่นะครับของ พวกเรานะครับก็มีดังนี้นะครับมลพิษทางอากาศนะครับปัญหาก็คืออากาศเป็นพิษหรือเป็นมลพิษในอากาศเยอะนะครับก็เกิดจากการปล่อย ควันจากท่อไอเสียของรถนะฮะก็สองปัญหาน้ำเน่าเสียนะครับก็คือปัญหามลพิษทางน้ำนะครับก็การปล่อยน้ำเสียการทิ้งขยะลงในแม่น้ำนะครับ ปัญหาที่สามนะครับเสียงดังนะครับก็คือมลพิษทางเสียงก็คือจาก เสียงท่อรถเสียงเครื่องจักรเสียงเครื่องมือในการทำงานนะครับปัญหาที่สี่นะครับปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติเช่นน้ำท่วม ฝนแล้งนะครับก็เกิดขึ้นกับประเทศไทยเราเป็นประจำโดยเฉพาะน้ำท่วมนะครับเวลาท่วมที่จังหวัดนครก็จะเกิด ปัญหามากนะครับแล้วก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนต่อพวกเรานะฮะ ห้านะครับปัญหา แหล่งเสื่อมโทรมชุมชนแออัดนะครับปัญหาเหล่านี้ก็เกิดจาก การวางผังเมืองที่ผิดนะฮะ แล้วปัญหาที่หกก็คือขยะนะครับปัญหาของเสียต่างๆที่ พวกเรานะครับไม่รู้จักวิธีการคัดแยกขยะให้ถูกต้องนะฮะ ปัญหาในการคัดแยกขยะนะฮะนักเรียนก็ พวกเราสามารถช่วยกันได้นะครับก็คือคัดแยกขยะในครัวเรือนก่อนนะขยะไหนที่นำมาใช้ใหม่ได้แล้วก็เก็บเอาไว้นะครับส่วนขยะไหนที่ ไม่สามารถ นำมาใช้ซ้ำได้ก็อาทิเช่นพวกขยะเปียกก็นำไปทำเป็นปุ๋ยนะฮะและขยะที่สามารถสร้างรายได้ได้ก็นำไปขายคัดแยกนะครับแล้วก็ทิ้งให้ถูกวิธีฮะนักเรียน และปัญหาสุดท้ายฮะนักเรียนฮะที่มันส่งผลกระทบต่อโลกของเราก็คือปัญหาภาวะโลกร้อนนะครับ เพราะภาวะโลกร้อนเกิดจาก การที่เราปล่อยก๊าซขึ้นบนชั้นบรรยากาศนะฮะเช่นพวกโรงงาน ท่อไอเสียจากรถการเผาขยะเหล่านี้นะครับมันจะทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเพราะฉะนั้นเราช่วยกันได้ให้นักเรียนช่วยดูแลสิ่งแวดล้อมกันครับนักเรียนครับ เยอะ โย่นะครับเรามาดูปัญหาของสิ่งแวดล้อมกันต่อครับปัญหารู้แล้วก็ต้องรู้สาเหตุของมันว่ามันมาจากไหนนะฮะสิ่งแวดล้อมถึงได้เกิด อ่าเป็น สิ่งแวดล้อมที่ไม่ดีนะฮะ ปัญหาของสิ่งแวดล้อมนะครับที่เกิดขึ้นนะครับสาเหตุมันมาจากการกระทำของใครครับนักเรียน ของมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่าฮะ ถูกต้องแล้วครับขอบคุณครับก็คือเกิดจากมนุษย์ของเรานะครับ ที่ใช้รถยนต์ทำให้เกิดควันพิษมลพิษนะครับในทางอากาศ หรือ หรือหรือทิ้งขยะลงในแม่น้ำลำคลองและทำให้น้ำเน่าเสียนะฮะนักเรียน และก็สองเกิดจากการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมาทำการเกษตรนะฮะ ทำยังไงครับก็คือการฉีดพ่นสารเคมียาฆ่าแมลงยากำจัดศัตรูศัตรูพืชนะครับทำให้อากาศเป็นพิษและทำให้น้ำปะปนสารเคมีนะฮะดินและน้ำนะครับ ส่วนสาเหตุที่สามก็คือเกิดจากการขยายตัวของโรงงานอุตสาหกรรมนะครับก็คือมีการปล่อยน้ำเสียลงสู่แม่น้ำลำคลองนะฮะทำให้แม่น้ำลำคลองเกิดการเน่าเสียฮะนักเรียน นี่ก็คือสาเหตุนะฮะที่ทำให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อมฮะนักเรียนฮะ